สวัสดีครับ <coughs> วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมา DIY ซ่อมการซ่อมสว่านนะครับ ซึ่งปัญหาของสว่านตัวนี้ ที่พบนะครับ คือเป็นสว่านตัวนี้เป็นสว่านของผมเองนะครับ ซื้อมาหลายปีแล้วประมาณสัก หกเจ็ด ปีได้ครับ ซื้อซื้อมาไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ ชุดนี้ ก็ถือว่าใช้อย่างคุ้มค่าแล้วนะครับ แต่พอ ปรากฏว่าไปใช้ครั้งล่าสุดปรากฏว่า สายเกิดไหม้นะครับนี่ลักษณะสาย นี่ครับ ไหม้แบบนี้เลย สายไหม้ขาดก็ วิเคราะห์สาเหตุ เบื้องต้นก็จะเกิดจาก อายุการใช้งานนะครับ ค่อนข้างนานแล้ว แล้วก็ด้วย ไปเจาะ พื้นปูนนะครับ ก็คิดว่าอาจจะใช้ กระแสไฟค่อนข้างสูงนะครับ ส่งผลให้ ใช้ไฟ ค่อนข้างมาก ส่งผลให้สายไฟที่เราเสื่อมสภาพอยู่แล้วเนี่ยไหม้แล้วก็ช็อตกันเองนะครับทำให้สายเนี่ยครับใกล้ขาดเลยครับ สายช็อตกันแล้วก็ควันขึ้นเป็นประกายไฟขึ้นเลยนะครับ นี่ก็ ไม่สามารถใช้งานได้แล้ว ซึ่ง เราจะมาซ่อมกันนะครับว่าทำกันยังไง ตรงนี้มันจะขาดจงช่วง ข้อต่อตรงนี้พอดี แต่ผมลอง ลองจะแกะดูตรงนี้ จะติดกาวไว้ ถ้าถอดออกหมดเนี่ยเราก็ต้องมาแตะติดกาวใหม่นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่า จะตัดนะช่วงนี้นะครับ ตัดเพราะมันเป็น สายนะครับ สายเฉยๆนะครับไอ้ตัวนี้เป็นตัวแค่ทำให้มันหมุนตาม ของเราเฉยๆ ตามสายของเรานะครับ ตัดออกก็จะไม่มีผลอะไรต่อการใช้งานนะครับ ก็เลยจะตัดออกก่อนเพื่อให้มีระยะ ในการต่อสายนะครับ วันนี้ ขั้นตอนการทำงานก็คือเราจะ ตัดตัวนี้ให้มันเป็นช่วงระยะ หนึ่งเพื่อตัดสายตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ต่อสายใหม่เข้าไปนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูครับว่าเราทำกันยังไง ซึ่งอุปกรณ์ในกล่องที่เรามีก็มีอุปกรณ์เกือบครบแล้วนะครับ เราก็เพียงแค่เราจะปาดสายตัวนี้ก่อน ปาดดีๆนะครับ ระวังมันไปโดนสาย สายไฟด้านในนะครับ ตัวนี้ปาดเป็นปาดพลาสติกเอาก่อน นะการปาดก็ปาดได้เลย ตัวนี้ก็ถ้าเป็นบุตรเป็น เด็กน้อยหรือว่า ก็ให้อยู่ในการดูแลของผู้ใหญ่นะครับ มีด อันตรายนิดนึง แต่ก็ถ้าเราทำงานด้วยความระมัดระวังก็จะปลอดภัยนะครับ ตัวนี้ผมตัดออกเลย ซึ่งตอนแรกผมคิดว่าจะถอด พลาสติกตัวนี้ที่หุ้มอยู่แล้วก็ดึงออก คือ ตัวนี้ มันข้อค่อนข้างยาวนะครับ ซึ่งถ้าเราดึงออกเนี่ยเราต้องติดกาวใหม่ ซึ่ง การติดกาวเนี่ยตัวนี้คิดว่าอาจจะ การจับสัมผัส จุดเดิมอาจจะไม่ไม่ค่อยดีนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่าจะตัดตรงนี้ นี่นะครับ ก็ตัดไปค่อยๆตัดไปนะครับ ระวังโดนสายข้างในสายไฟข้างในจะขาด งานงานยาวเลยนะครับงานยาวเลย ตัดไปเรื่อย จากนี้นะครับ ออกมาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ จริงๆตัวนี้เราถ้าเรามีเราก็เก็บไว้ได้นะครับ เพื่อว่ากรณีที่เราหาอะไรมา ติดไว้คืนก็ได้นะครับตัวนี้เราจะต่อสายเฉยๆลักษณะของจุดขาดสายไฟก็ประมาณนี้ครับเห็นชัดเจนนะครับ เราก็จะตัดเลยนะครับ ตัดตัวนี้ออกก่อนเลย ถ้าเพื่อนท่านใดมีครีมใช้ครีมก็ได้นะครับเพราะว่า จะใช้ทำงานได้ง่ายกว่านี่นะครับลักษณะประมาณนี้ <coughs> ตัดออก ตัดจุดไหม้จุดที่มันไหม้ เห็นไหมครับ ประมาณนี้ มันไหม้ แล้วก็ตัดออกเลย ระวังมือดีๆนะครับ ท่านใดไม่ชำนาญก็ระวังดีๆนี่ก็มาเป็นไอเดีย <coughs> ตัวนี้เราก็จะมาปอกสายไฟนะครับประมาณสัก เราจะตัด ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ หนึ่งนิ้วก็ปอกได้เลยแต่ว่าระวังหน่อยปอกวิธีเทคนิคก็คือปอกเฉือนไปนิดเดียวนะครับแล้วก็พับ แล้วมันก็จะขาดตามรอยที่เราเฉือนไป นี่นะครับเห็นไหมครับ จะไหลออกมา เฉือนไปนิดเดียว แล้วก็จะปอกแล้วเราดึงสามารถดึงออกได้เลย ลักษณะประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นสายไฟสองเส้น มีสองสีนะครับ ตัวนี้ดูจาก ขนาดสายไฟก็ สายไฟค่อนข้างเล็กนะครับ แต่ก็ยังใช้งานได้หลายปีก็ถือว่าโอเคครับ คุ้มค่ากับราคาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ ก็มาตัด ประมาณหนึ่ง หนึ่งนิ้วเหมือนกันครับ ตัด จริงๆถ้าบางรุ่นที่มัน สามารถถอด ช่วงต่อสายตรงนี้ได้ง่ายๆไม่กระทบส่วนใดเราก็สามารถแกะออก แล้วก็ตัดต่อใหม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นจุดรอยต่อ ที่อยู่ใกล้ กับตัวสว่านนะครับ แต่ตัวนี้ เดี๋ยวเราลองต่อดูก่อนนะครับ ซึ่งบางทีการ ซ่อมใช้เองก่อนก็ดีกว่านะครับเพราะว่าจริงๆสว่านหนึ่งปีเนี่ยผมใช้แค่ประมาณสัก สองสามครั้งนะครับเจาะติดม่านเจาะติด รูปนะครับก็ไม่ได้ใช้ใช้งาน เยอะเท่าไหร่นะครับก็ นานๆที ราคาหลักไม่ถึงพันก็ถือว่าคุ้มมากนะครับใช้มา สี่ห้า ปีแล้ว อ่านี่ครับสอง สองฝั่งก็จะได้ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราจะมาปอกสายนะครับ นี่ครับปอกสาย ปอกด้วยระยะประมาณหนึ่งเซนนะครับอ่าปาดขึ้นไปปอกเข้าไปเลย นี่ครับสายก็จะประมาณนี้ หนึ่งเซน ด้วยวันนี้เราจะต่อสายโดยใช้ หัวแรงนะครับ บัดกรี ก็เลยว่า ตัดประมาณนี้ ซึ่งเราไม่อยากให้สายมันสั้นมากนะครับ เพราะบางที เพื่อนๆบางคนอาจจะเคยต่อสาย ด้วยการพันหรือว่าเอาสายพัน สายไฟพันกันนะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าพันกันเนี่ย ซึ่งสายเราสั้นอยู่แล้วก็อาจจะ สั้นขึ้นไปอีกนะครับ ก็เลยต้องคิดว่าใช้วิธีนี้น่าจะช่วยเซฟระยะสายได้มาก มาก นี่ก่อนนะครับฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งก็ตัดเหมือนกันนะครับ ประมาณหนึ่งเซนก็พอนะครับ นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาสีเหมือนกันมาต่อกันนะครับ นี่ประมาณนี้ เราจะทำหนึ่งข้างก่อน แล้วเราจะค่อยมาพันเทปนะครับ เพื่อ ให้อ่า เราจะพันสายได้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ลักษณะ ประมาณนี้ อ่ะ หลังจากนั้นเราจะใช้หัวแรงนี่อันนี้เขาเรียกหัวแรงนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดอาจจะไม่ใช่ช่าง หัวแรงนี้ ก็หาซื้อได้ราคาไม่แพงนะครับร้อย สองร้อย สามร้อยแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ ตัวนี้ก็คือการบัดกรี วิธีการก็คือเราจะเอาตัวเนี้ยเสียบปลั๊ก แล้วก็ หัวนี้จะร้อนนะครับ แล้วก็จะละลายตะกั่ว อันนี้ตะกั่ว ตะกั่วก็จะแถมมา หรือบางรุ่นเราซื้อใช้เองนะครับ ก็จะแถมมาแล้วก็ละลายตะกั่วมาติดตรงบริเวณสายไฟนะครับนะวิธีการก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยครับ อันนี้ครับ หลังจากนั้นเราจะมาต่อสายกันนะครับ โดยหัวแรงเนี่ย มันจะร้อนมากนะครับ อุณหภูมิค่อนข้างร้อน วิธีการก็คืออ่ะเราก็จะเอาสายสองเส้นที่สีเหมือนกันนะครับ เน้นว่าต้องสีเหมือนกันนะครับ เพื่อไม่ให้หลงนะครับ จริงๆ อ่ะตัวนี้ใช้สลับกันก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นไฟกระแสสลับที่เราใช้ตามบ้านเนี่ยก็คือไฟกระแสสลับ สามารถเสียบขั้วไหนก็ได้ไม่มีขั้วนะครับ แต่ถ้าเป็นกระแสตรงเนี่ยเราต้องให้ตรงสีนะครับ แต่ว่าเน้นไว้ให้ตรงสีดีกว่าครับ เพื่อ อ่ะเป็นมาตรฐานเดิมนะครับอ่ะวิธีการก็คือเราจะเอาสายสองเส้นต่อกัน โดยเอาตะกั่วเนี่ยเป็นตัวเชื่อมระหว่างสายสองเส้นนะครับอ่ะง่ายๆนะครับ อ่ะซึ่งถ้าเราทำงานคนเดียวบางทีเราไม่มีที่จับเราก็จะละลายตะกั่วก่อนนะครับเทคนิคนะครับ ละลายตะกั่วก่อนนะครับ แล้วพอตะกั่วละลายเสร็จมาอยู่ที่ตัวหัวแรงตัวนี้ อยู่ที่ตัวหัวแรงแล้วนะครับ เราก็เอาหัวเอาตะกั่วเนี่ยมาเชื่อมกันนะครับ ประมาณนี้นะครับเห็นไหม ถ้าเพื่อนท่านใด ได้เรียนพวกช่างไฟหรือว่า ก็จะมี เคยอาจจะเคยเรียนส่วนนี้นะครับ ก็วิธีการ แล้วก็สนุกดีนะครับการซ่อม เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านตัวเอง โดยที่ไม่ต้องไป ยังไม่ต้องซื้อใหม่นะครับ ซ่อมใช้ก็ดูก่อนนะครับ ถ้าใช้ไม่ได้จริงค่อยซื้อนะครับ การประหยัด เริ่มติดแล้วนะครับเห็นไหม พอมันติดแล้ว เราเชื่อมให้ครั้งแรกมันติดก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ค่อยๆเชื่อมต่อไปนะครับ ตัวควันเนี่ยอย่าอย่าไปอย่าแนะนำว่าอย่าไปดมนะครับ เน้นว่าถ้ามีผ้าปิดจมูกก็ใส่ผ้าปิดจมูกนะครับเพราะมันคือสารตะกั่วนะครับตัวนี้ นี่ครับ เชื่อมให้ติดดีเลยนะครับ ยากนิดนึง ดีผมไม่มีตัว คอย จับตัว หัวแรงเนี่ยครับ ครับหลังจากเราเชื่อมเสร็จนะครับเห็นไหมครับ บัดกรีเสร็จอ่าต่อไปเราใช้เทปกาวนะครับซึ่งวันนี้ก็ใช้วิธีบ้านๆเลยนะครับ เทปกาวพัน พัน พันรอบนะครับซึ่งถ้าใครมีเขาเรียกว่าอะไรนะท่อหด ก็ใช้ได้นะครับซึ่งแต่ผมไม่มีผมก็เลยใช้เทปกาวกาวสีดำพันสายไฟนะครับพันได้เลย พัน พันก็คือพันข้างหนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าเราต้อง มาบัดกรีอีกด้านหนึ่งมาต่อสายอีกด้านหนึ่งเราก็พันไว้ให้ดีๆหลักการของไฟฟ้าก็คืออย่าให้สายสองเส้นที่มี เป็นโลหะชนกันนะครับเป็น ทองแดงชนกันก็ทำให้กระแสไฟฟ้าช็อตกันได้นะครับประมาณนี้พันหนาๆได้ยิ่งดีนะครับ หนึ่งคือป้องกันกระแสไฟฟ้า รั่วชนกันสองคือป้องกันการหลุดด้วยนะครับแต่จริงๆถ้าเราบัดกรีแล้วโอกาสหลุดก็มีน้อยนะครับเพราะว่ามัน เป็นการ ต่อสายแบบประสานกันแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ตัด ไกตัด วันนี้ จะใช้ ไปเช็คลนเล็กน้อยนะครับเพื่อให้มันหดๆนะครับเพื่อให้มันติดแน่นยิ่งขึ้นนะครับ บ้านๆหน่อย ดี ดี ไอ วาย แบบ ตามที่ ทำใช้เองนะครับก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับ ตัวนี้ หลังจากนั้นเราจะมาทำอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านหนึ่งเหมือนกันนะครับก็บัดกรี มันติดกันเลย ตัวนี้ สายอีกด้านอีกเส้นหนึ่งก็บัดกรีให้ติดกันเลยนะครับ จริงๆถ้าเพื่อนๆ อาจจะอยากให้มันพันกันก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าถ้า กลัวว่าสายไม่สั้นมากตัวนี้เราก็พันกันไว้ แล้วเราก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ ใช้หัวแรง หัวเชื่อม หลังจากนี้นะครับเราพันเราบัดกรีเสร็จเรียบร้อยนะครับก็บัดกรี อยู่เรียบร้อยแล้วอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่คิดว่า น่าจะอยู่แน่นอนนะครับ เราก็มาพันสายนะครับ โดยวิธีการพันสายตัวนี้เห็นไหมครับพื้นที่มันอาจจะน้อยลงเราก็มาตัด เทปพันสายก่อนนะครับ ก็กะว่าประมาณสัก เนี่ยเราก็ตัดก่อน แล้วค่อยพันนะครับ พันเหมือนเดิมนะครับพันให้แน่นๆนะครับ พันไปเรื่อยๆนะครับพันให้แน่นๆ กันป้องกันการ ช็อตกันของสายสองเส้นแล้วก็ ป้องกัน การหลุดของสาย อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าคิดว่าใช้งานได้แน่นอนนะครับ ไม่พอแล้วก็ตัดเพิ่มนะครับ ถ้าไม่อยากใช้เองไม่มีปัญหาครับ diy คือการ ทำ ด้วยตัวเอง ก็คือซ่อมก่อน ที่จะไปถึงมือช่างนะครับ บางอย่างก็ไม่ต้องไปให้ ไป เสียเงินให้ช่างนะครับ เราสามารถทำเองได้เลย แต่บางอย่างถ้า เราคิดว่า เราไม่มีเครื่องมือหรือว่าไม่มี วัสดุอุปกรณ์ที่จะทำเราก็ ไปจ้างช่างทำก็ได้นะครับ หลังจาก นี่นะครับเห็นไหมครับ พันสองเส้นแล้วหลังจากนั้นเราก็ พันได้สองเส้นแล้วเราก็จะมาพัน สองเส้นเข้าด้วยกันนะครับ อืม อืมพันให้แน่นๆนะครับ กรณีที่เวลาเราใช้งานไป อาจจะมีการ พัดสายพันกันหรือว่าอะไรกันนะครับแล้วก็จะเป็นการป้องกันได้อีกต่อหนึ่งนะครับ อืมตัวนี้ พันไป เยอะเลยก็ได้นะครับ การป้องกันอีกชั้นหนึ่ง กรณีที่ เราใช้งาน สายจะม้วนหรืออะไร ก็จะไม่มีผลต่อรอยต่อของเรานะครับ พันแล้ว อ่าเราก็จะมีจุดที่เราต่อนะครับ ที่เราตัดออกตอนแรกนะครับนี่ เราก็ไม่ได้ตัดออกไปไหนนะครับเราก็รูดมาปิดได้ อ่านะครับ สามารถรูดเข้ามา แล้วก็พันทับไว้ ชั้นหนึ่งได้นะครับ กันการหลุด ก็ประมาณนี้นะครับ การ ต่อสาย บางอย่างเราก็เห็นอยู่ว่ามัน มันไม่ได้ยากนะครับ ซึ่ง ดูจากการต่อสายอะไรก็คิดว่าทำเองได้ก็ลองทำดูครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาลอง ลองทดลองใช้ดูนะครับ ผมเสียบปลั๊กนะครับ เปิดไฟ ถือว่าใช้ได้นะครับ ทีนี้ก็ ถือว่า เป็นการซ่อมแซมอุปกรณ์ใช้ภายในบ้านนะครับ นะครับ โอเคครับฝากไว้เป็นไอเดียและแนวคิดการซ่อมอุปกรณ์ใช้เองโดยไม่ต้องจ้างช่างนะครับ ฝากไว้ครับ ขอบคุณครับ